เป็นผู้ชายไม่มีเงินอย่าอยากมีแฟน นะถ้าคิดว่าตัวเองรับผิดชอบ ชีวิตคนอื่นไม่ได้นะอย่าอยากหาห่วงมาคล้องคอ แล้วก็บอกว่าเป็นผู้หญิงเลือกผู้ชายนะ ก็ต้องเลือกที่เขา สู้การสู้งานมีความรับผิดชอบไม่รวยไม่สำคัญถ้าเกิดรักกันก็ต้องลุกขึ้นสู้ไปด้วยกันนี่คือความรักของทางเมืองไทยอยู่ละเด็กๆเนาะรุ่นเด็กๆสมัยเนี้ย ก็มองด้วยความรักนะ แต่ถ้าเรารักเขา แล้วเราก็เห็นว่าเขารับผิดชอบตัวเองไม่ได้ฝ่ายหญิงนะรักผู้ชายเนี่ยแล้วผู้ชายรับผิดชอบตัวเองไม่ได้เลยมองแล้วเป็นเพราะรัก นะอย่าหวัง ที่เขาจะปรับแปลงเปลี่ยนแปลงมา support เราเพราะเราเลือกในแบบของเขาเป็นนะคะในแบบนี้เราเป็นหญิง อย่างน้อย เราต้องได้การ support จากผู้ชายไม่น้อยก็มากหรือยืนคู่สู้กัน ดูแลกันและกันนะคะอย่าใช้คำว่ารักหนูทำได้ทุกอย่างแล้วก็บอกเด็กๆผู้ชายสมัยนี้นะอย่าใช้คำว่า เขารักฉัน ฉันเสน่ห์ดี นะแล้วทำร้ายผู้หญิงโลกปัจจุบันยุค 5G พ.ศ. 2025 แล้วฝึกหญิงชายเทียบเท่ากันทำงานนอกบ้านเหมือนกันงานครัวสู้ช่วยกันงานบ้านร่วมกันนั่นแหละจะฝึกให้ตัวเองอยู่กับคู่ดูแลอย่างภาคภูมิใจและผ่านพ้นไป ถ้าเลิกลากัน เราก็หาใหม่ได้ในแบบที่เราเลือกนะทุกคนลูกๆทั้งหลายวัยรุ่นสมัยนี้อย่าเอาเปรียบกันลูก แล้วก็บอกทั้งสองฝ่ายเลยว่าถ้าโดนเอาเปรียบมากจนเกินไปรักตัวเองให้มาก ถ้าไม่ใช่อยู่อย่างไรค่าไม่ต้องอยู่โลกปัจจุบันเนี่ยผัวเดียวเมียเดียวหายากแล้วเนาะวัดเวลา เนาะให้เข้ากันได้และดูแลกันได้นั่นคือชีวิตจริงเด็กๆยายขอฝากแค่นี้แหละอย่าลืมรักตัวเองและอย่าลืมความรักของพ่อแม่ที่สั่งสอนมานะคะ เพราะคนที่ห่วงที่สุดรักที่ดีที่สุด และห่วงที่สุดไม่ผูกมัด อยากเห็นแต่ลูกเจริญรุ่งเรืองอยากเห็นลูกมีความสุขอยากเห็นลูก มีคู่ที่ดี สิ่งที่ผิดหูผิดตาเขาเตือนมาก็ต้องพินิจพิจารณา คนอื่นใครเขาจะมาเตือนลูกเต้า นอกจากพ่อกับแม่ที่แท้จริงเพราะ หวังอยากให้ลูกดีและมีความสุขและไปถูกทางลูกเก่งลูกกล้าลูกเถียงแล้วทำได้เนี่ยภาคภูมิใจนะสำหรับพ่อแม่แต่ถ้าเถียงทำตัวเป็นหมานะเห่าแต่ในบ้านไม่มีความสามารถยืนด้วยขาตัวเองนะเราแถมพานคู่รักกัน อันเนี้ยเสียชาติเกิดขอบอก อันนี้ยายจ๋าพูดเองนะสงสารพ่อสงสารแม่ลูกเอ้ยพินิจพิจารณา